น้องใหญ่ รีวิวรถป้าหน่อย อีกคันหนึ่ง
กี่คัน
ซี อาร์ วี อ่ะ
ซี อาร์ วี ได้ Honda ซี อาร์ วี รถ SUV สไตล์ครอบครัว นี่รถคันนี้ปี สองพันหก นะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ เอาอยู่นี่ ไปดูภายในกันเลย มา
สตาร์ทเครื่องเลย
โหฟ้าเสียงเครื่องรถคันนี้โคตรเงียบเลยอะ
นิ่งไหม
นิ่งโหแล้วคันนี้ติดแก๊สด้วยนี่ป๊า
ใช่ กิโลเราไม่ถึงบาทด้วยนะ ประหยัดสุดๆอืม
จริงเหรอป๊า มีแอร์แบ็กด้วยนี่ มีมาคู่หนึ่งเลย
ได้มาคู่หนึ่ง เออ
โอ้โหพวงมาลัยเป็นทาง multifunction ด้วยนะ ดูดิ แอร์เป็น manual นะ ปรับได้ อยากเย็นเท่าไหร่ก็ปรับได้
เกียร์เกียร์
เกียร์ เกียร์ออโต้ โอ้โห
มี overdrive ด้วยนะ
มี
เห็นไหมเนี่ย ตัวเนี้ยอยากแซงกดเลย
overdrive อยากแซงกดเลยเหรอป๊ามันเป็นปุ่มเทอร์โบด้วยป่ะ
ปึ้งเออไปเลยใช่ มันคล้ายเทอร์โบคล้ายไนตัสนั่นเลย เลขไมล์เลขไมล์นี่
เลขไมล์ไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่สองหมื่นแปด
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
อ่า
อ๋อ โอเค
ไม่เยอะไม่น้อยเนาะ
ไม่เยอะไม่น้อย
อืม
อ่ะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยงามมาก
ดูมีที่เท้าแขนด้วย
มีที่เท้าแขน อุ้ย
เท่ไหม
เท่
ถังแก๊สอยู่ตรงไหนไปดูด้านหลังหน่อย
มาโห ใครได้รถคันนี้ไปนะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ได้เตียงสองชั้นด้วยมา เดี๋ยวผมพาไปดูถังแก๊ส ถังแก๊สเป็นรูปโดนัทนะ แต่กินไม่ได้ ที่วางของเล็กวางขวางเลยนะ พับได้ด้วยนะครับ มา มาดูเบาะด้านหลังกันเลย โอ้โห อย่างกว้างอ่ะ นั่งได้หลายคนเลยนะ โอเคนะครับ ค่าตัวรถคันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ยังได้รับ warranty จาก inspection ด้วยนะว่าเป็นรถเกรด เอ เป็นรถที่ไม่เคยชน บอกเลยคำเดียว เลิศมากแม่